สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube รับชมทั้งนอกในประเทศนะครับ มากันในคลิปที่2ฮะใครมาถึงแล้วก็เชิญรายงานตัวด้วย นะครับว่าอยู่จังหวัดไหนประเทศไหนนะจะได้รู้ผมก็จะมาทักทายนะท้ายคลิป วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ <coughs> เข้าไปผมไอไปด้วยคุยไปไอไปด้วย นะครับ ที่เกิดขึ้นเนี่ย ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ตอนนี้ มีโพล ไม่ว่าจะเป็นนิด้าโพลรังสิตโพล นะฮะ ซึ่งปรากฏว่านิด้าโพลเนี่ย นะผลโพลที่ออกมา ก็ ปรากฏว่าลุงตู่มีคะแนนนำ <coughs> สุดารัตน์อภิสิทธิ์ไล่มา <coughs> แล้วก็ รังสิตโพลก็เหมือนกันใกล้เคียงกันเราจะออกอันที่สองก็ลุงตู่ชนะอยู่ดี <coughs> แบบนี้นะครับ มีคนตั้งคำถามกับผมว่า เอ้างั้นหมายความว่าลุงตู่ชนะก็ดีสิจบแล้วสินะก็เข้าสู่การเลือกตั้งเลย แล้วลุงตู่ชนะเลย นะครับ ผมก็เรียนทุกท่านให้ทราบหลักของชาติ โพลไม่ว่าลุงตู่จะชนะหรือไม่ชนะ ประเด็นสำคัญของมันคือ ชาติสงบสุขหรือเปล่า นะครับความสงบสุขได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายมันสงบหรือเปล่าปฏิรูปเสร็จหรือเปล่ามันสำคัญอยู่ตรงนี้ ตอนนี้นะครับ สถานการณ์ในปัจจุบัน <coughs> ถ้าเดินเข้าสู่การเลือกตั้ง ก่อนการปฏิรูป ไม่ปฏิรูปให้เสร็จ แล้วเข้าสู่การเลือกตั้งเราหนีไม่พ้น ไม่ว่าจะลุงตู่ชนะ หรือว่าจะเป็นชัชชาติหรือว่าจะเป็นใครชนะก็แล้วแต่ อภิสิทธิ์ชนะ สิ่งที่ตามมาก็คือว่า ความขัดแย้งจะเกิดขึ้นแล้วก็จะเกิดบานปลายใหญ่โตแน่นอนนะมันจะลามไปถึงมันทุกพวกทุกฝ่ายทุกสีทุกพรรคจะรวมกันเป็นหนึ่งมันจะเกิดซุปเปอร์ม็อบใหญ่ขึ้นมาไม่ใช่ม็อบธรรมดาม็อบใหญ่ เกิดขึ้น ซึ่งเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว ในสมัยพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหน้ากากขาวเสอ้าย เกิดขึ้นมาจากม็อบเสื้อแดงจนเกิดเมษาจลาจลเกิดพฤษภาทะเลเพลิงจนกลายเป็นม็อบกปปส.ในที่สุด สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยย้อนหลังไปก่อนหน้านั้น14 ตุลา 6 ตุลาและเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแหละ แต่คราวนี้ ถ้าการเลือกตั้งดำเนินเดินไปแบบนี้นะครับมันแน่นอนนะ ถามว่าโพลลุงตู่ชนะไหม ลุงตู่ไม่ชนะ ผมก็พอจะมีกลยุทธ์พาลุงตู่ไปชนะจนได้ แต่ชนะแล้วจบหรือเปล่าไม่จบ ผมอธิบายให้ฟังว่าทำไงให้ลุงตู่ชนะไม่ยากเลยฮะ นะไม่ยากเลยตัดเสบียงทำไงยึดทรัพย์ ยึดให้หมดอ่ะ ยึดหมดแบ่งเป็นระยะ ยึดทรัพย์รายใหญ่ยึดทรัพย์รายกลางยึดทรัพย์รายเล็กยึดหมด ชนะไปแบบนี้การเลือกตั้ง ไม่ต้องมาตั้งไม่ต้องมาดูโพลชนะอยู่แล้ว นะยึดหมดอ่ะเอาหลักอะไรคดีจำนำข้าว ยึดหมดคอรมงคอรมอนะสสงสสโหวตดำเนินการหมด เจ๊งหมดอ่ะ ไอ้คนที่มีปัญหาไม่เกิน 1,000 คนเจ๊งหมดทุกคนอ่ะ ที่โดนร้องอยู่ที่ปปช.และถูกเป็นคดีความอยู่บนศาลเจ๊งหมดโดนยึดทรัพย์หมด กระแสหรือจะมาสู้กระสุน ไม่มีเงินลุงตู่ชนะชัวร์ แล้วประเทศจบไหมล่ะ นี่ก็เป็นตามที่โพลบอกนะลุงตู่ชนะแน่นอนชนะแล้วเป็นยังไง ประเทศเดินไปได้ไหม มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและสันติสุขไหม วุ่นวายแน่นอนใช่ไหมทุกคนก็รู้ บางคนถามว่าเนี่ยเขาจะเลื่อนการเลือกตั้งไปเพราะว่ากลัวเพื่อไทยชนะหรือเปล่าถามผมตรงๆนะไม่มีทางชนะหรอกเพื่อไทยไม่มีทางเพราะอะไรโดนแบบนี้ ลูกพี่ไปหมดแล้ว ที่ทิ้งชัชชาติไว้เพื่ออะไรให้จ่ายเงินแทนถูกดำเนินการแทน เพราะยังมีคดีแต่มีไม่มาก แค่นั้นแหละ เหมือนใครเหมือนจตุพรณัฐวุฒิกำลังโดนอยู่เนี่ยติดคุกกันเป็นระนาวออกเข้าออกเนี่ย นะไปถามยงยุติยภัยรัตน์เป็นไงบ้าง ไปถามคนล่าสุดที่เพิ่งติดคุกก็ยังไม่ได้ออกเนี่ยบุญทรงเตริยาภิรมย์มาเป็นยังไงบ้าง เพราะการกระทำความผิดครั้งแรกย่อมกระทำความผิดครั้งที่2 3ตามมา เขาก็โยนให้คนนั้นเป็นตัวแทนเป็นนอมินีกระทำความผิดทุจริตเสร็จแล้วก็ติดคุกไปติดคุกไปเขาไม่ติดเขาได้เงินจบเขาก็หนี เอาเงินไปใช้ ตัวละครที่เขาจะเอาออกมา อย่างสมชูกสมชายพอเห็นจะมีการยึดทรัพย์ครอบครัวเขาก็หนีก็กดตัวละครหนีก็ปล่อยตัวละครตัวใหม่เข้ามา มาตายแทน แค่นั้นเองไม่เห็นมีอะไรเลย หลักของเขามีแค่นั้นแหละ นั่นหมายความว่าไงใช้หลักอะไรกลยุทธ์ตัดเสบียงตัดเสบียงก็แบ่งเป็นเสบียงใหญ่เสบียงกลางเสบียงเล็กตัดให้ครบ มีวิธีในลักษณะของยุทธศาสตร์ยุทธการวิธีในการตัดเสบียงก็จบแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย บอกถ้าใครบอกว่าจะเลื่อนเลือกตั้งเพราะว่าเพื่อไทยจะชนะ sorry ไม่ใช่คุณคิดผิด นะครับคุณคิดผิดไม่ใช่ แต่หัวใจสำคัญของชาติก็คือว่าทำอย่างไรให้ชาติสงบ สู่สันติสุขคนไทยทุกคนแฮปปี้ สภาวะเศรษฐกิจดีนั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องการไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นนายกผมก็เห็นเป็นนายกเป็นแป๊บเดียวมันก็ออกไป แต่พวกเรายังอยู่ไงพูดอยู่เสมอเป็นอยู่พวกเราก็ยังอยู่ ในสมัยยิ่งลักษณ์ผมก็บอกเดี๋ยวก็ไป ไปจริงๆ แต่สมัยลุงตู่ก็บอกเดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็มีคนใหม่เข้ามาแทนแต่แล้วพวกเรายังอยู่ไง แต่พวกเราประชาชนธรรมดาทำอย่างไรที่จะ ให้ประเทศนี้ดำเนินเดินไปให้สู่สันติสุขให้ได้นี่คือหัวใจสำคัญ ไม่ใช่สำคัญธรรมดานะสำคัญมาก ทำอย่างไร นะครับ นี่คือส่วนสำคัญนะที่ผมเรียนหุ้นส่วนแล้วก็เรียนท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับเรื่องของโพล ผมทราบละมีการไปจ้างโพล นะครับให้กลุ่มพรรคพลังลุงตู่เนี่ยเป็นคนทำผ่านธนาคารไอ้ผ่าน องค์กรสื่อองค์กรหนึ่งผ่านมายังนักวิชาการให้จ้างทำ นะฮะแล้วก็ผ่านไปทางมหาวิทยาลัย นะให้มหาวิทยาลัยทำสุดท้ายคนที่อยู่มหาวิทยาลัยไปสมัครเป็นสสของพรรคพลังลุงตู่เนี่ยเรียบร้อยแล้ว มันก็แค่นั้นเองทำไป2โพลออกมายังไงก็ให้ความเชื่อสร้างโอเคสร้างความเชื่อโอเคเขาทำของเขาก็ไม่ว่าอะไรกันแต่มันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาไหม หรือสร้างความเชื่อว่าชนะแน่ ประเด็นหลักที่สำคัญคือชนะก็คือไปเดินหลักอะไรเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปใช่ไหม ประเทศก็กลับมาเหมือนเดิม สภาวะเศรษฐกิจที่ผ่านมามีกำลังทั้งบริหารและนิติบัญญัติยังเอาไม่รอดเลย สภาวะเศรษฐกิจยังเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าไป แบบนั้น ทั้งบริหารทั้งนิติบัญญัติเป็นยังไงฮะมันโดนหารเอากำลังที่ไหนพอไปดูประวัติศาสตร์ย้อนหลังนี่87 ปี มีทหารรุ่นไหนเคยประสบความสำเร็จในระยะยาวบ้างไม่มีเลยระยะกลางก็ไปแล้ว ถูกล่อเข้าสู่การเลือกตั้ง ถูกล่อเข้าสู่การต่อต้านการรัฐประหารผมเคยเรียนหลายครั้งเป็นทฤษฎีนะเป็นกลยุทธ์ในการต่อสู้เนี่ยทหารทุกยุคทุกสมัยโดนมาหลักคิดเหล่านี้มาจากยุคสมัย ในควงอภัยวงศ์ซึ่งใช้ดำเนินการในเชิงกลยุทธ์นี้ดำเนินการกับคณะราษฎรที่มีพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาศาสตราจารย์ดร.ปรีดีพนมยงค์ทำการยึดอำนาจ 24 มิถุนายน 2475 6 นาฬิกายามยามรุ่งใช้โจรเลิกวางกำลัง 99 นายเขาใช้หลักการต่อต้านรัฐประหาร ล่อเข้าสู่การเลือกตั้ง ถ้าเข้าใจอดีตเราจะรู้ว่าปัจจุบันมันคืออะไร จะมาทำโพจะอยู่ต่อมัน โพชนะมันก็ไม่ใช่แก้ปัญหาไม่ใช่หมายว่าชนะ บอกโพชนะโอ้ยลุงตู่ชนะสุดารัตน์ชนะคนนั้นนี่ ตกลงเราเลือกอะไรฮะ ตกลงเราจะเลือกสสหรือเราจะเลือกประธานาธิบดี ประเทศนี้เลือกอะไรกันแน่ ประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข หรือปกครองโดยระบอบประชานาธิบดีเป็นประมุขถึงทำโพลออกมาเนี่ยจ้างให้คนทำโพลออกมาเนี่ย บอกว่าคนนั้นคนนี้ชนะเนี่ย ต้องบอกไหม ว่าคนทำโพลคนสั่งทำโพลเป็นใครเกี่ยวข้องกับคนปั่นหุ้นอย่างไร ต้องบอกไหมถือ เกี่ยวข้องกับสื่อมวลชนบางองค์กรอย่างไงไปครอบครองหุ้นอย่างไรเอาไหม ตอนนี้เนี่ย เราไม่ได้เลือกตั้งประธานาธิบดี ไม่มีที่ไหนในโลกใช้หลักการเลือกตั้งเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี เป็นผู้นำเข้าสู่การเลือกตั้งไม่มีที่ไหนในโลก เพราะเราไม่ได้เลือกตั้งประธานาธิบดีประเทศไทยไม่เคยเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้มาก่อน ไม่เคยมีการทำโพลว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับ ชูว่าตัวเองชนะแน่ไม่มี เพราะเราไม่ได้เลือกตั้ง นายกรัฐมนตรีมาเป็นประมุขของรัฐ การปกครองมันคนละรูปแบบบางคนก็ตั้งคำถามบอกว่า พระมหากษัตริย์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองงั้นก็ประธานาธิบดีกับประธานเหมาก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองประธานาสีจิ้นผิงก็ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับการเมืองใช่ไหม นะฮะ คุณต้องเข้าใจการปกครองของโลกก่อน งั้นแสดงว่าวลาดิเมียร์ปูตินก็ห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมืองใช่หรือเปล่า ไอ้วาทกรรมบอกห้ามประธานาธิบดียุ่งเกี่ยวกับการเมืองไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเป็นวาทกรรมเชิงต่อต้านห้ามใช้อำนาจ เป็นวาทกรรมของกลุ่มขบวนการผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือผกค.นะต้องเข้าใจหลักเหล่านี้ก่อนนะ ไม่มีหรอกประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะห้ามมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองมีไหมเคยพูดไหมประเทศเป็นประชาธิปไตย democracy มีไหม ไม่มีใช่ไหม นะครับนั่นหมายความว่าไอ้วาทกรรมเหล่านี้เนี่ยอย่ามาใช้ รู้ไม่จริงอย่ามาใช้อย่าเอาวาทกรรมคอมมิวนิสต์มาใช้ นะครับผมก็เห็นไม่ใช้กันน่ะเยอะแยะไปหมด นะครับแล้วรู้ไม่จริง นะเป็นวาทกรรมเชิงต่อต้าน นะครับ เรื่องโพลเนี่ย ผมเรียนย้ำว่าโพลจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญคือประเทศนี้จะดำเนินเดินไปอย่างไร ที่จะก้าวสู่สันติสุข นั่นคือหัวใจสำคัญที่สุด ไม่ใช่เพียงระยะในรัชสมัยรัชกาลที่10แต่ต้องยาวไปรัชกาลที่11และ12ด้วย และรัชกาลอื่นๆในอนาคต นั่นหมายความว่าอย่างไร เราต้องมีการปกครองที่เหมาะสมกับพฤติกรรมประเพณีชาติพันธุ์ศาสนาของคนไทย เป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆเป็นสังคมธรรมาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของคนไทย ถึงจะสามารถนำพาชาตินี้เข้าสู่สันติสุขและแน่นอน เราจะเห็นแดนศิวิไล แดนศิวิไลไม่ใช่ความเพ้อฝัน ผมยืนยันผมมั่นใจ มาก เรากำลังจะเห็นแดนศิวิไลอยู่ข้างหน้า ใครจะไปจ้างทำโพลอะไรก็แล้วแต่ มันไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้น นะครับ เพราะหลักที่สำคัญของชาติคือความสงบสุข ภายใต้โพธิสมภารต่างหาก ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ เปลี่ยนพื้นดินไทย ให้กลายเป็นสีทองสิ่งที่เคยหวัง ก็คงได้สมปองนับจากวันนี้เหมือนได้มี ไฟส่องทาง
เราคงมีใคร ที่คอยมาแสนนานมาพาก้าวผ่าน ให้ไทยพ้นภัย ใครที่หวงแหนแผ่นดินของคนไทย นำไทยให้เป็นแดนศิวิไลของคนไทยตลอดกาล
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา เมื่อฟ้าวันใหม่ สดใสนวลผ่อง สาดแสงเรืองรอง ส่งมายังพื้นดิน หมู่มวลนกร่าเริงโผบิน ทำมาหากินทุกชีวิตบนพื้นดินมีความหวัง
มองบนท้องฟ้า ก็มีแต่แสงดาวสกาวงดงาม ในยามค่ำคืน เดินบนพื้นดิน ก็มีแต่ได้ยิน แต่คำว่ารัก รักกัน
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแผ่นดินสุดท้ายแดนศรีวิไล ประเทศไทย
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE นะฮะของ V6 ก็สามารถเข้าได้นะฮะ @vihoknews ครับ